ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัย คุณผู้ฟังคะ ปัจจุบันน้ำแข็งใสเป็นอาหารยอดนิยมสำหรับกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย ทั้งน้ำแข็งใสแบบไทยที่มีขนมหวานอยู่ข้างใต้ น้ำแข็งโปะและราดน้ำสีต่างๆ พร้อมด้วยนมข้นหรือน้ำกะทิ และน้ำแข็งใสแบบเกาหลี หรือที่รู้จักกันว่าบิงซู ซึ่งเป็นน้ำแข็งปั่นละเอียด และราดด้วยท็อปปิ้ง นิยมใช้ช้อนตักกินร่วมกันในถ้วยเดียว อย่างไรก็ตาม น้ำแข็งใสบิงซู เป็นขนมหวานที่มีปริมาณแคลอรี่แคลอรี่ที่สูงมาก สามร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ นอกจากนี้การกินร่วมในถ้วยเดียวกัน ยังเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดต่อผ่านทางน้ำลาย ได้แก่หวัด ไข้หวัดใหญ่ คอตีบ คางทูม โปลิโอ วัณโรค ไวรัสตับอักเสบเอ ซา เป็นต้น นอกจากนี้น้ำแข็งที่กินหากเกิดจากการผลิตและจำหน่ายที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ทั้งสถานที่ผลิต สถานที่จำหน่าย ภาชนะ อุปกรณ์ วัตถุดิบ และตัวอาหาร รวมทั้งผู้สัมผัสอาหาร อาจทำให้มีเชื้อจุลินทรีย์อีโคไล และเชื้อจุลินทรีย์ซาโมเนลลา ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคท้องร่วง ผู้บริโภคควรกินในปริมาณอย่างเพียงพอ และควรเลือกท็อปปิ้งหน้าผลไม้เพื่อสุขภาพ และขอให้สังเกตว่าน้ำแข็งจากร้านที่ใช้บริการสะอาดเพียงพอหรือไม่สุขลักษณะของพนักงานขายอาหาร เช่น มีการป้องกันสิ่งปนเปื้อนจากร่างกายสู่อาหาร หรือมีอุปกรณ์ปกปิดอาหาร ป้องกันสัตว์และแมลงนำโรค ใส่ใจกันสักนิดนะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวเราเองค่ะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับสารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา